สวัสดีค่ะ มาพบกับปิงปองแชร์อีกแล้วค่ะ วันนี้ปิงปองมาร้านพีจาก็คือพิซซ่านั่นเองค่ะ พิซซ่าเกาหลี เดี๋ยวปิงปองจะพาไปดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามปิงปองไปดูเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็คือร้านพิซซ่า
ไปซื้อ
เกาหลี นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่าอุ้ยดูดิเมนูข้างนอกน่ากินมากเลยเอ้ยคุณ
ดึงออกมา
เอ้ยแล้วเราแล้วคุณแล้วเราจะบอกว่าเอากลับบ้านยังไงวะ
เอากับข้าวดี
<laughs> เดี๋ยวเซโอ นี่ดูดิ อุ้ยเมนูน่ากินมากเลย คุณเอาอันไหนอายองเซโอ
네.
เอาไหน
อืม อันนี้น่ากินอ่ะเธอ ฮังเก
아이 리시, 아이리시.
นี่ฮังเก
네, 한 개.
อ้วนเอาอันไหนอีก
ใช่
고구 마, 고구
อันนี้เหรอ
เอ้
마.
เฮ้ย
โกหกมา
โอ้
한 개.
นี่
네. 크루스타?
อ๋อ
이게
เพิ่มชีส
อ๋อ
치즈.
อ๋อ
크루스타 치즈, 오케 이?
นี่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 เอะ
네.
โอเค
잠깐만, Irish potato.
นี่
불닭.
นี่ เอามา คุณก็ไปจ่ายให้หน่อยดิ ไปจ่ายให้หน่อยหุยดูหน้าร้านแบบ
이만 이천 원.
น่านั่งมากเลยอ่ะ
ปอนมาจ่ายเงิน
이 만 이천 원.
เน่เน่
เอ้สองหมื่นสองแล้วบนไปเอาชีสอีก
เอามา เอาก็จะเป็นอย่างออกซอยแค่พันหนึ่ง
เออจะผ่า
พันหนึ่ง
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพัน
เออ
<laughs>
응, 응. 어, 맞아,맞 아.
อ่ะโอเค นี่ นี่ดูดิบรรยากาศร้าน อุ้ยแบบว่า คนดู บรรยากาศสีสันน่านั่งมาก คนหลบดิ เออเนี่ย พิซซ่าสคูล เนี่ย ดูบรรยากาศร้าน คนไทยชอบมาซื้อร้านนี้เนาะคุณเนาะ เดี๋ยวเรามารอพิซซ่ากันค่ะทุกคน ไปกินพิซซ่ากันดีกว่า ลุยแบบ หน้าหน้าพิซซ่ามีแต่น่ากินเลยเนาะคุณเนาะ แล้วร้านแบบก็น่านั่งมากเลยเป็นสีเหลือง พิซซ่าสคูล เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งก็จะได้พิซซ่าแล้ว อุ้ย ไปรอลุ้นว่ามันจะน่ากินหรือเปล่านะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปรอลุ้นดีกว่าว่าพิซซ่าจะน่ากินหรือเปล่า นี่ได้แล้วค่ะทุกคนพิซซ่าคำสมิดา
잘 가 요. 네.
เอ้ย คนถือให้หน่อย นี่ได้สักที พิซซ่าเกาหลี อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยเนาะคุณเนาะ อืม นี่ก็คือร้านพิซซ่าสคูลเนี่ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวปิงปองต้องกลับห้องก่อน เดี๋ยวไปกินพิซซ่ากัน กลับห้องละ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะน่ากินเหมือนในรูปหรือเปล่าเนาะคุณเนาะ อ่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ นี่ พิซซ่าซื้อมาถึงแล้ว เราก็มากินกับพี่ๆ พี่ๆเขาก็กำลังกินข้าวแบบนัวมากเลย อุ้ยแบบนัวมาก
อะไรนะ
อุ้ยน่ากินหรือเปล่า
แท นแทนแท้
อุ
น
ย อันนี้โคโคม่า ไส้ ไส้หวาน โคโคม่า เออ
เขาคุ้มมาก
บ้า โคโคม่า ไส้มัน อุ้ยดูแบบน่ากินมาก
อันนั้นนะ
เฮ้ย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 
ว้า
ว้า
ว
ว อันนี้ไส้แบบว่าเฟรนช์ฟรายอ่ะพี่ตูน
คำจ้า
ไม่ใช่ มันเป็นเฟรนช์ฟราย
มันไม่มีอะไรเลยจาน
เออ ใช่ใช่ มันมันเขียนว่าเฟรนช์ไม่รู้ ไม่มีคำ เออ ใช่แหละคำจาฝรั่ง
มันจืดชืดมากเลยสองกล้องเลย
ใช่ไหม
ฮะ
มันไม่มีฮอทดอกไม่มีโอ้โหแบบสีสัน
เอาก็น้องไม่รู้ว่าพวกพี่ชอบอะไรอ่ะ
มันต้อง เราต้องเน้นหน้าตาสวยไว้ก่อนนะปอง
อ๋อ
รสชาติไว้ว่ากันทีหลังนะเพราะว่าเราต้องลงเฟซ
อุ๊ยอันนี้ก็น่ากินแล้วอ่ะคุณพี่
เอ้ยอร่อยหมดละ
อบอบอบไหม อบไหม
ไม่ละ
อุ้ยแบบอ่ะพี่ตูน
เดี๋ยวเปิดให้
เอ้ยพี่ พี่ปอนชิมดิ ไม่ชิมเลยพี่
อ่าพี่ขอชิมกล้องนี้แล้วกัน
โอเค ชิมแล้วก็บอกรสชาติน้องด้วย อร่อยปะ
ได้ได้ได้
แค่แค่
อร่อยปะ มันเป็นยังไง
รสชาติเป็นไง
มันจะ เป็นแป้งของพิซซ่านี่แหละแล้วก็ เหมือนกินเฟรนช์ฟรายไปด้วย
อ๋อ
มันก็
อร่อยไหมพี่รสนี้
มันก็พอได้นะ ถ้าสิบก็อยู่ประมาณสัก
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ให้สักเจ็ดแล้วกัน
อื
อันนี้ให้ให้เจ็ดเต็มสิบ
มอันนี้สิบเต็มสิบนะมาดูพี่ชายแล้ว <laughs> เอาพี่ อืมนัวนัวละค่ะ
อืมบอกว่าคำเดียวอูมามิ
โอ้ มันมีผงชูรสด้วยป่ะเนี่ย
แต่แล้วแต่คนชอบ
อันนี้อร่อยป่ะ มันเป็นมันมันเป็นเหมือนมันเทศเนาะ
อร่อยอร่อยมาก
บ้านเราก็มันเทศ
อร่อยอร่อยอร่อย อูมามิมากเลย
เอ้ย ผ่านผ่านใช่ไหมพี่
ผ่านผ่าน
อ่า
สีสันไม่น่ากินนะรสชาติใช้ได้นะ
ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
สีสันมันอาจจะจืดหน่อย มันมีหน้าอื่นอยู่น้องก็
เออพี่ตูนชอบกินหวานนะ
น้องก็ลืมเลือกมา
มีร้อยให้พันเลยนะเนี่ย
เนี่ยโอ้โห แซ่บหลายดูจากคนกินก็น่าจะรู้แล้วนะ
นี่นี่ ใครที่ไม่เคยกินนี่ต้องเดินทางมากินที่เกาหลีเลยนะ
<laughs> ร้านอะไรเนี่ย ชื่อร้านอะไรเนี่ย ชื่อร้านอะไร
พิซซ่าตะคูน
อ่านไม่ออก
<laughs> ไม่ออก อ่าแซ่บหลาย ลาช่องให้น้องหน่อย
บายบาย
เอาอย่าลืมกดไลค์
อ๋ออย่าลืมกดอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ทางทางนู้นดีป่ะน่าจะถนัดกว่าพี่เยอะ
อ่ะพี่ปอนลาช่องให้น้องหน่อย
ครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องสาวผมด้วยนะครับ
เอ้
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ชาย